สถานีต่อไป บางบัว Next station บางบัว
มาวันแรกก็เปียกเลยนะ กรุงเทพก็อย่างเงี้ยแหละ ฝนตก รถติด น้ำท่วม ยินดีต้อนรับนะ เด็กเชียงใหม่
เปิดเทอมเนี้ย บางคนได้พบกับเพื่อนใหม่
ลองยิ้มให้ดูหน่อยดิ ขอแก้มมาบอกอีกหนึ่งได้ปะอืม ใช่เลย
บางคนได้รู้จักหัวใจตัวเองใหม่
เชดวัยรุ่น taste ดีใช้ hair เล็บเจลอะให้กูมาเล่นเป็นแฟนกับมันเนี่ยนะ
ไหนเอามือสองคนลองจับมือกันดูดิ งั้นลองลูบหัวกัน เชื่อว่ามังหนังกู แล้วลองมองตากันแบบรักๆดิเข้าใกล้กันหน่อยดิกูจะดูเคมีเนี่ยเนี่ยเนี่ย เชี่ยคิมิโคว่ะ
และบางคนได้เริ่มต้นใหม่
เนี่ยเฟซบุ๊กเขาก็ล็อกโปรไฟล์ reply ไอ จีก็ไม่ได้มางี้ความรักมันจะเกิดได้ไงวะ
อะไรสำคัญสำคัญอ่ะเขาเก็บมาควรสำคัญดูใน close friend แค่นั้นแหละ
เหมือนที่เฮียลงหนูใน close friend อะนะ
จากรู้จักได้กลายเป็นรู้สึก
ยินดีต้อนรับเฮียบอย นี่นะคะโอ้ยที่อื่นทั้งเรื่องเรียนและก็เรื่องรักก็ต้องชื่อมาเจอหนูที่เนี่ยสาวๆ sripatum ใจดีกับเฮียหนูด้วยนะคะ
เพราะเทอมนี้ไม่ได้มีแค่โรงเรียน เพราะใครบางคนกำลังจะลงใจ
เฮียรู้ว่าใครก็อยากเจอใครสักคนเลิศๆกันทั้งนั้นน่ะ แต่ถ้าต้องพยายามให้เขาเลือกเราขนาดนั้นน่ะ ไม่เหนื่อยหรอ ทำไมไม่ลองให้โอกาสคนที่ศีลเสมอกันนะ คนที่พอดีกับเราอะ
หนูก็ไม่รู้ว่าหนูจะดีพอสำหรับใครเลยอะดิเฮีย
ทำไมหนูไม่เคยเห็นพี่ดีม ไปอยู่กับแฟน หรือว่าเพื่อนๆคนอื่นเลยอะ ติดอยู่แต่กับหนูแบบนี้ ไม่เบื่อหรอ
เวลาพี่อยู่กับหนูอะ พี่ก็ชอบตัวเองเลย พี่ไม่ต้องพยายามเป็นใคร สบายใจดี
มึงเคยคิดปะวะ ถ้าเราชอบกันขึ้นมาจริงๆอ่ะ มันจะเป็นยังไง แรกๆกูก็แสดง แต่ตอนเนี้ย กูไม่แน่ใจเลยว่าที่กูรู้สึกอยู่เนี่ย ใช่การแสดงไหม มึงอย่าเพิ่งหันมานะ
มึงโทรเลยเหรอวะ แกวะ แล้ว ตอนที่กูลูบหัว แล้วก็จ้องตามมึงแบบนั้นน่ะ มึงอินมาล่ะ
เชี่ยพีม มึงกำลังอินว่ะ
และเนื่องจากเนี่ยเป็นโฆษณาก็ถึงเวลาที่เราจะต้องขายตรง
ไม่ว่าคุณจะเป็นใครมาจากไหน
อยากเห็นตัวเองคบกับใครเอ้ยอยากเห็นตัวเองแบบไหน แบบไหนอะ แบบนี้ปะ
แบบนี้ปะ
ที่ SPU มี สิบสาม คณะให้คุณได้เลือกใช้ชีวิตแบบที่คุณอยากจะเป็นนะคะ
และที่สำคัญใกล้ บี ที เอส มามองง่ายกว่าการตามจีบคนใน ดี เอ็ม เยอะ นะ แล้วจะจีบปะล่ะ
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งจีบกันขอขายตรงให้เสร็จก่อนเพราะที่ SPU เราคือมหาวิทยาลัยเอกชนโนหนึ่งของไทยและเวทีโลกการันตีด้วย และเรายังคว้ารางวัลกว่าสามร้อยรางวัลทุกปีก็อย่างที่บอก SPU โนหนึ่งของจริงอ่ะจบแล้วไปฟินกันต่อเลย
อย่าลืมเลือกด้วยตัวเองนะครับ เพราะถึงแม้ว่าไม่รู้จะเลือกถูกไหมเนี่ย แต่เรารู้ได้อย่างหนึ่งว่าการไม่ได้เลือกอะไรเองเลย ไม่โคตรไม่แฟร์เลย
มึง ซีนนี้ต้องพูดกับกล้องกับคนดู
รู้ แล้วกูอยากมองตามึงอะ แต่ที่กูเลือกเล่นกับมึงเนี่ย กูตัดสินใจถูกนะ
พูดอย่างเดียวก็พอไม่ต้องลูบหัวหรอก เดี๋ยวมันจะไอ้นั่น นี่โฆษณามหาลัยนะ มึงจะจูบเลยเหรอ
บ้า
ถึงเวลากล้าที่จะเลือก
พี่ทำให้ที่เนี่ยรู้สึกเหมือนบ้านเลย หนูไม่เคยคิดมาก่อนเลยนะ ว่ามหาลัยอ่ะ จะทำให้รู้สึกเหมือนบ้านขนาดเนี้ย แต่ว่าพอหนูได้รู้จักพี่หนูรู้สึก
เป็นแฟนกันปะ
ช้าไปไหมอ่ะ แต่หนูก็ไม่ได้อยากเป็นแค่น้องอยู่แล้ว
เนี่ยดูแท็ก story ไปนะ
ใน close friend ที่มีสามร้อยคนนะ เชี่ย public ว่ะ public เว้ย public เฮ้ยเหี้ย
เดี๋ยว ในหนังอ่ะมึงเลือกกู แล้วในชีวิตจริงอ่ะ มึงจะเลือกกูปะ
กูก็ไม่ได้ชอบมึงเท่าไหร่หรอก แต่คงชอบใครมากกว่านี้ไม่ได้แล้วอะ อันนี้ไม่มีในบทนะ
ความรักมันก็แค่ความรักปะวะ ก็แค่คนสองคนรักกันอะ มึงจะไปแคร์อะไรอีกวะ มึงชอบมันมึงก็ไปบอกมันดิ
แล้วเฮียย้ายมาอยู่ที่นี่เป็นยังไงบ้าง
แต่ก่อนก็เฉยๆนะแต่ตอนนี้เริ่มชอบแล้ว
ชอบมหาลัยเหรอ
ชอบหนูอะ
หนูไม่รู้ว่าเฮียเจออะไรมาบ้างนะแต่ถ้าจะเริ่มใหม่เราเริ่มด้วยกันได้นะ
ดิว
แล้วแบบนี้แฟนไม่ว่าหรอ แล้วเคยเห็นว่าไปกับแฟนไหม
ไม่นี่ไงมาแล้วมาแล้วเฮียอ้าปากหน่อย
เขินแก้มแดงหมดแล้ว น่ารักจัง น้องชื่อปีแล้วนะ หลังจากเนี่ยดูแลให้ดีตัว อืม
ลงทะเบียนแล้วมาฟินกับเราได้แล้ววันนี้เพราะที่ SPU เปิดรับทุกความแตกต่างและเราจะทำให้คุณเป็นตัวเองในแบบที่ดีที่สุด
เชื่อดิ การรอให้ถูกเลือกอะ ไม่รู้สึกดีเท่าได้เลือกเองหรอก ไอ้บอย เอากูเลือกคนนั้นนะ น่ารักดี
ไข่แม่งเขียนบทวะ โคตรอิน
First Term First Feel ในคลาสหนึ่งอาจมีคนที่คุณคิดถึงไปทั้งเทอม
เคมีคอว่ะ
มองไปที่ท้องฟ้าเห็นหน้าเธอทุกวันชอบเธอแล้วไม่รู้เธอรู้ยังมันจะเป็นภาพส่วนฉันเป็นผู้กันอยากให้เธอเล่าส่วนฉันเป็นผู้ฟังจากที่เรานั้นแค่รู้จักกลายเป็นคนที่รู้ใจเธอถ้าตัวเธอไม่ชอบก็ให้มันรู้ไปเลยฉันก็แค่คนธรรมดาก็ baby น่าเธอซุปเปอร์สตาร์ยอมได้หมดในทุกเวลา but I know who you are yeah หัวใจของคุณจะวุ่นวายแบบว่าไม่มีพักผ่อนถ้าเราจะหน้าฉันไม่ก็ทักอยากให้เธอทักก่อนนั่ง บี ที เอส ไปศรีปทุมหาเธออีกสักรอบตอนแรกดูท่าจะเขินแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเธอชักชอบปากเธอนุ่มเหมือนกับหมอนที่ไม่มีขายเธอมาเรียนด้วยแบบนี้ก็ดีเพราะว่าไม่มีสายความรักก็เหมือนกับ SPU คู่เดียวไม่มีหลายได้รู้จักหัวใจตัวเองอีกครั้งก็ตอนเธอแนบกาย Chemical, chemical, chemical Believe in you baby อยากให้มาชอบให้มาชอบ